มงคล 72 6 รอบใกล้แล้วครับ ใกล้จะ รับทางนู้นด้วยก็ได้ทางนู้นมีอีกคนละถุงคนละถุง คนละถุงเป็นมาเป็นความผิด รับได้เลยรับได้เลย โยมระวังนิดนึงนะข้างหลังระยะประมาณสักเมตรหนึ่งนะญาติโยมนะถ้าเราไม่เว้นระยะลูกออกนะระวังรถนะ ระวังรถด้วยนะ โยมข้ามต้องมองซ้ายมองขวาด้วยนะ รถมันจะเฉียวกินนะ แจกทุกคนเลย ค่อยๆไปครับค่อยๆไป ไอ้จราจร ไอ้ดักตั้งเมื่อวานไอ้ผงนี้ต้องตีด้วยไม้เนี่ย แหม ไอ้ด้วงไอ้ด้วงข้าวก่อนนะจอดรถมารับข้าวกัน ระวังดูรถด้วย เขียนยังเขียนแล้วนะโอเค ไปเธอไป เดินระวังรถด้วยนะ วันนี้ท่านรองนายกรองการมาร่วมกับพวกเราด้วยชินคณะผู้บริหารประธานสภาเลขาประธาน แล้วก็ภรรยาท่าน ผู้ใหญ่วิทูลสินสงวนนะครับก็มาร่วมกับพวกเราด้วยนะครับ มาร่วมแล้วก็อดีต ที่ปรึกษานายกคุณมนตรี นาคจันทร์ให้แซงเลยให้แซงได้แซงได้ ระวังรถกันนะลูกๆนะมอเตอร์ไซค์ระวังรถนะ ระวังรถไข่ มารับข้าวก่อนนะรับข้าวก่อนรถจะจอดข้างในเดินดูแลทางนู้นด้วย เดินระวังรถไปครับนู้นไปนู้นก่อนไป บรรเทาไปในช่วงโควิด -19 หลายๆท่านก็มีผลกระทบนะครับ มีผลกระทบกันมาก วัดสามัคคีบรรพังเสลก็ไม่ได้ทอดทิ้งพวกเรานะครับเก่ง เก่งคนเก่งเลยร้องเนี่ย เอาใหม่ตกล่องตกล่อง นาโดยเฉพาะ เทศบาลตำบลบางเสร่ยังมีครัวสนามกับคณะเทศบาลผู้บริหารทั้งหมดนายกนะครับนายกชัยวัฒน์อินอนงค์พร้อมด้วยเลยนะคนนำขนมปังเนี่ย นะเดินตรงมาเลยลูกเดินเลยนะ ค่อยๆไปนะครับเราแจกกันทุกๆคนญาติโยมเป็นห่วงทุกคนเดี๋ยวจอดรถนะเรียกรถมาจอดแจกข้างในรถด้วยก็ได้ เขามากันแล้วรถเรียกเขาจอดแล้วแจกในรถได้เลยนะครับ เราแจกทุกๆคนนะครับที่มานะใครยังไม่ได้มารับอีกนะ มารับได้เลยนะครับมารับได้เราแจกทุกๆคนนะครับเป็น2นะครับ6 รอบ 72พ่อจากคณะอำเภอสัตหีบนะครับเดี๋ยวจะไปมุทิเขาจะเอาผ้า เสียเขาจะเอาผ้าแหมแต่คนนั้นยักหน้าเฉยเลย เอาพูดลูกเชี่ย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 พูดหน่อยลูก เชี่ย รถมารับข้าวก่อน โยมจอดรถก่อน จอดรถก่อนโยมเข้ามาเข้ามาหน้าเข้ามา โยมตึ๊กมาแล้ว